มาเด้อค่ะ กินข้าวนำกัน เป็นข้าวที่มื้อแรกตั้งแต่เมื่อวาน แหนมเฮ็ดมื้อนี้จ้ะ แหนมเฮ็ดมื้อแล้วก็ผักบ่รู้สิกินได้บ่นะ ไม่รู้ว่าจะกินได้ไหม แต่ก็บ่ได้กินข้าวมาสองมื้อแล้วพี่น้อง เป็นเครียดลงกระเพาะ เครียดลงกระเพาะ แต่ก็บ่เป็นหยังดอก ก็สิพยายามสิกินน่ะ อดเอา ใหญ่แล้วเนาะ แหนมหนูเอาไปคั่วหน่อยนะ เพราะไม่กล้ากินดิบ ถ้าเป็นจริงๆ แล้วจะกินดิบ แต่ก็เลยไม่กิน ไม่กิน ไม่กิน แต่ก็ให้เขาสุกก่อน ใครที่ชอบเปรี้ยวมากๆ ก็เติมมะนาวได้นะคะ แต่หนูไม่เติม ก็มากินข้าวไปกันลิง